เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเล่าเรื่องครอบครัวของดิฉัน ครอบครัวของดิฉันมีพี่น้องทั้งหมด 5 คน 1. พ่อ แม่ และน้องสาวและน้องชายและดิฉันค่ะ ครอบครัวของดิฉันเป็นครอบครัวเล็กๆ ตั้งบ้านเรือนอยู่หมู่บ้านกระเบื้อง ตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี ครอบครัวของดิฉันประกอบอาชีพทำมาหากิน รายได้ไม่ต่ำกว่า 3,000 บาท พ่อกับแม่ของดิฉันแยกทางตั้งแต่ดิฉันยังเล็กๆค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ไม่มีอะไรพูดมากขอบคุณค่ะ